พระเอกเจมส์จิรายุเตรียมลงจออีกครั้งกับบทลัคนัยหนุ่มแสนดีผู้รับจบทุกแรงปะทะของนางเอกสายเหวี่ยงแต้วณฐพรในละครเกมเสน่หาที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้ว งานนี้พี่สาวโสดสวยพี่นัทมีเรียที่เคยร่วมงานกับหนุ่มเจมส์แบบแซบแบบสับด้วยฝีมือผู้จัดพี่แอนทองประสมที่จับทั้งคู่พลิกบทบาทสุดทางให้แฟนๆได้เห็นศักยภาพทางการแสดงก็เตรียมตั้งตารอดูพระเอกน้องรักพร้อมประกาศผ่านสีสันบันเทิงว่าติดใจฝีมือหนุ่มเจมส์แล้วแต่เรื่องหน้าถ้าเพื่อนซีพี่แอนจะชวนมาแจมก็ขอบท soft ลงบ้างจะดีมากค่ะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากร่วมงานกับเจมส์อีกนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีทักษะการแสดงที่ดีมากนะคะ แล้วเขาทำการบ้านมาดี เป็นคนตั้งใจ แล้วก็เป็นคนสนุกด้วย เป็นคนไม่ไม่แบบ คือเขาจะเป็นคนดูแล take care เขารู้ว่าเอออย่างพี่นัทมาเล่นเขาก็มาคอยดูแลเอาใจแบบว่าเหมือนอยากให้ให้แบบทลายกำแพงอะไรกัน เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย เขาก็เหมือนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากเล่นอีกอันนี้เล่นเล่นเป็นแบบมุ้งมิ้งอ่ะเป็นแบบว่าไม่ไม่ต้องสายโหดขนาดนี้ก็ได้ <laughs> รักต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นไปได้เนาะก็ยินดีค่ะ ถ้าเกิดได้ร่วมงานกันอีกค่ะ